ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอฟซี ทุกคนนะคะ
ทั้งคนเก่าคนใหม่ค่ะ
นี่
วันนี้น้องพาวกับยายจะมากินอะไรเอ่ย
พิซซ่า พิซซ่า
เออพิซซ่าดูราคาก่อนลูก ไหนล่ะราคา
เดี๋ยวเอาซอสก่อน ซอสมันต่อมา
ร้อยห้าสิบบวกยี่สิบเอ็ดเป็นร้อยร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทนะคะ
เรามีซอสด้วยนะคะ
ที่เราสั่งมาค่ะ
นี่มันมีซอสสามสามซอง
จ้า
เราจะแกะออกมาก่อนหนึ่งซอง เพราะว่าเราไม่ได้ใช้เยอะ
แอนแอนแอ น
เราไม่ได้ใช้เยอะนะคะ เราจะแกะออกมาหนึ่งซอง
โอ้ยแกได้กินบ่น้อยายติ๋วกับ แกพิซซ่าบ่เป็นที่เนี่ย มาค่ะ
ว้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาโชว์พี่น้องดูสิหน้าอะไรมาค่ะมามาค่ะอืม
เย้ยหล่น
น้องพาไปเอาจานมาไปลูกไปมันร้อน
หล่น โอเคได้ค่ะเดี๋ยวหนู
อ่าหนู เอาจานมานะ
ยายดิวช่วยฝากซอสให้ด้วยนะคะ
จะอุ้ยชีสยืดเลย อืม
รอแป๊บนึงนะคะยายติ๋ว
อืมยายลืมกินยา มาค่ะมา มาอร่อยด้วยกันจ้ะ
อ่ะจานของยายกับจานของหนู
จ้ะ
หันมานี่
มา นี่จานของยาย
อ่ะ อันนี้จานของหนู
จ้ะ อ่ะของหนูโหโหอ่ะเร็ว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 
ว้าวชีสเยอะมาเลย
อ่า มันร้อน อืมโอ้โหดูสิคะ มาค่ะมาโอ้ยน่ากินจังเลย
อืมร้อน
น้องพาวใส่ไหมซอส
ตายค่ะ ชิมดูแล้วอร่อยมากค่ะ
จ้ะ อร่อยมากใส่ซอสอะไรลูกมะเขือเทศซอสพริก
เอามะเขือเทศ
มะเขือเทศเนาะเดี๋ยวดูก่อนมะเขือเทศนี่อันนี้ อืมเดี๋ยว
มันเป็นหน้าแฮมปูอาด
อ่าจ้า
นั้นมา
อ่า
วางไว้เลย
อ่า อ่าเอาวางไว้นี่เลย ยายจะกินซอสพริก อืม
อืมยายกินซอสพริก
เธอไปสิคะนั่งตัวเองสิคะเออ ให้พี่ๆน้องๆเห็นว่าอร่อยไหม
เพิ่มอีกนิดนึงถึงจะได้
จ้ะมาค่ะมา ด้วยกัน
ชิมชีสหน่อย
ด้วยกัน
นั่งไม่ได้ เปลี่ยนท่าใหม่
อืม ผงอะไรก็ไม่รู้นะยายกลัวเป็นหมาล่ายายไม่กินนะยายจะกินแต่ไอ้ผงงากับไอ้นี่
ของอะไรอ่ะ
อ่า
เดี๋ยวดูชิ้นยืด
อ่ะยายยายลืมยายใส่อันนี้ให้หนู
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคโอเคเอากินด้วยกัน นี่ผงอะไรก็ไม่รู้อ่า
เขาบอกว่าผมพริกขี้หนู
เออนั่นแหละอ่ะกินเลย มาค่ะมาอ้าว
ของของหนูเมื่อกี้
อืม
ของยายก็ชีสเยิ้มออกจากปากเหมือนหนูเลยเมื่อกี้น้ำพองเห็น
อืม
เมื่อกี้เราเห็นน่ะ
อืม
ยายกับหลานนี่ดูดนิ้วเหมือนกันเลย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
หรือคาง
อืม
อืมเค็มอร่อยมาก
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
ขอบคุณใครเอ่ย
ขอบคุณค่ะ เอฟ ซี ทุกคนที่พี่ป้าป้านะอา
จ้า
อืมอืม อย่าลืมฝากกดติดตามช่องพาด้วยนะคะ
น้องพากับพ่อจ๋าค่ะ
น้องพากับพ่อจ๋าเพราะว่ามันเริ่มต้นด้วยน้องพา
จ้าพี่แมม
ใครมา
อืม
นี่อันนี้เป็นซอสนะคะ
จ้า
มาค่ะมา
จ้า จ้า ไม่ไง เพราะว่าถ้าถ้ากันมันกันเยอะหลายตัวเด้ อันนี้แล้วงวดนี้งวดนี้จะกันอีกได้ยินข่าวนี่แมวเขาว่าประมาณสามสิบตัวอีกเพราะว่า โอ้ เพราะนั่นแหละอันแฟนแฟนหนูก็บอกว่าเถ้าแก่เขากันมาสามสิบตัวเลย ถ้าสามสิบตัวเราจะได้ขายไหมเนี่ยสนอกหนูว่า
กินเจนี่บัดว่าย่าจะขอจบคลิปด้วยค่ะเด้อ ผู้เฒ่ามากินพิซซ่าให้มัน
จ้า
อิ่มแทนเขา <laughs> แป้งนิ่มดีดีจ้ะ
จ้า
ว้าวอร่อยมาก
อืม
อร่อยแทนข้าว
จ้า
แต่จะอีกคนละกินนะลูกเนาะ อืม
อืม
จ้ะเอาเอาวางจานก่อนลาพี่น้องก่อนเร็ว ลา เอฟ ซี ก่อนค่ะวางจานก่อนวางจานนี้ก่อน
จ้า
ค่ะ ขอบ
ขอบคุณค่ะ
อืมอ่ะ
เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชมน้ำพอกับพ่อ
จ้า
อย่าลืม
จ๋า อย่าลืมกดติดตาม
กด love กดติดตามกด love กดไลค์ให้ยายกับน้องพาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบายยายกด
ย